สวัสดีค่ะ น้องเล็กเกตมณีนะคะ วันนี้นะคะจะพาชม New Revo Rocco สองจุดแปด นะคะ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ สีเทาเข้มนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ผสานให้เข้ากันกับแผ่นกันกระแทกด้านล่างนะคะ ที่วางซ้อนกันอย่างลงตัว ทำให้ดูบึกบึนมากๆเลยค่ะ โลโก้โตโยต้านะคะ โดดเด่นเฉพาะรุ่น ร็อคโค่ ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบไบบีมนะคะ แอล อี ดี รูปทรงใหม่ เพิ่มอารมณ์แกร่งนะคะ สว่างกว้างและไกลขึ้น เพิ่มการมองเห็นที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบหลอด แอล อี ดี นะคะ เห็นดวงเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าให้ความสว่างมากๆเลย เหมาะสำหรับใช้เวลาฝนตกนะคะ หรือว่าหมอกลงจัดค่ะ โดดเด่นด้วยซุ้มล้อสีเทาเข้มนะคะ ประณีตหรูหรา ดูสปอร์ตค่ะ ส่วนล้อนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นสีกันเมทัลลิกแบบ ทูโทน นะคะ ขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยางตัวอักษรสีขาวนะคะ ทำให้ดูโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สีเทาเข้มนะคะ สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าค่ะ มือจับนะคะ เป็นสีเทาเข้มค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นระบบพุชสตาร์ทนะคะ สามารถสตาร์ทรถยนต์เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ พร้อมรองรับระบบ Apple CarPlay Bluetooth แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ มี Eco Mode Power Mode นะคะ มีช่องเก็บของนะคะ พวงมาลัยนะคะ วัสดุหุ้มหนัง พร้อม มัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ สลับเทานะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน เบาะนั่งฝั่งผู้ขับสามารถปรับได้ หก ทิศทางนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ที่นั่งด้านหลังนะคะ จะมีที่พักแขนนะคะ พร้อมที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ นี่เลย มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยค่ะ จะได้กระจายความเย็นได้ทั่วถึงนะคะ สติกเกอร์ดีไซน์ใหม่นะคะ สัญลักษณ์ ร็อคโค่ ค่ะ ส่วน sport bar ก็ออกแบบใหม่เช่นกันนะคะ ทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ มือเปิดฝาท้ายกระบะนะคะ จะมีการตกแต่งเป็นพิเศษค่ะ ด้วยวัสดุสีดำมาพร้อมกับกุญแจล็อกฝาท้าย แล้วก็กล้องมองหลังนะคะ ปลอดภัยสะดวกสบายตอนถอยจอดค่ะ นี่มีที่ล็อกให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เส้นสายด้านข้างบ่งบอกตัวตน แกร่งสปอร์ต พร้อมพุ่งทะยานไปทุกที่ทุกโอกาสค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะ เจ้า New Revo Rocco คันนี้ที่เล็กพาชมรอบคันกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้น้องเล็กในคลิปต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เล็กด้วยนะคะ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเล็กนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องเล็กไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย